ช่วงนี้กระแสโคนันกำลังดีนะครับ เนื่องจากมี The Movie มาฉายเป็นภาคที่ 28 แล้ว และช่องของเราก็ห่างหายจากโคนันไปนานพอสมควรครับ เพราะฉะนั้นขอทำชดเชยกันหน่อยนะฮะ กับคอนเทนต์ในวันนี้ครับเหล่าบุคคลที่รู้ตัวตนของโคนันว่าจริงๆแล้วคือคุโดชินิจิ ซึ่งมันก็มีไม่มากไม่น้อยนะครับที่รู้ตัวตนแบบชัดเจน ส่วนคนอื่นๆเนี่ยได้แค่สงสัยเท่านั้น จะมีใครกันบ้างก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย ตอนนี้เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะฮะจากเว็บไซต์ต่างๆที่เป็นแหล่งข้อมูลรวมถึงเบาะแสจาก EP ต่างๆเนี่ยรวมได้ทั้งสิ้น 13 คนด้วยกันครับที่รู้ตัวตนของโคนันว่าคือคุโดชินิจิจากเนื้อเรื่องที่เป็น canon หรือว่าเนื้อเรื่องหลักจะไม่นับพวกเนื้อเรื่องเสริม The Movie หรือพวกฟิลเตอร์เสริมนะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับไม่ได้มีการยืนยันใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นมาลองฟังกันดูว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงกันบ้างคนแรกครับแน่นอนว่าก็คือดร.อากาสะฮิโรชิศาสตราจารย์สติเฟื่องผู้เป็นเพื่อนบ้านของคุโดชินิจิและเขาได้รู้ความจริงในเล่มที่1เลยครับซึ่งเป็นช่วงต้นของเนื้อเรื่องในตอนที่2ไม่นานหลังจากที่ชินิจิตัวหดเล็กลงนะครับเขากลับบ้านแต่ไม่สามารถเข้าบ้านได้เนื่องจากสภาพร่างกายเป็นแบบนี้ครับดร.อากาสะก็ปรากฏตัวขึ้นในไม่ช้าและชินิจิก็เปิดเผยตัวตนของเขาแม้ว่าดร.จะไม่เชื่อนะครับแต่โคนันก็พยายามโน้มน้าวแล้วก็พิสูจน์ด้วยหลักฐานต่างๆรวมถึงสิ่งที่เขาล่วงรู้จากความเป็นชินิจิสุดท้ายดร.ก็เชื่อครับแล้วก็รับโคนันเข้ามาดูแลพร้อมกับสนับสนุนต่างๆประดิษฐ์สิ่งของให้ใช้กันเป็นว่าเล่น ต่อมาครับคือคุโดยูซากุและภรรยาอย่างคุโดยูกิโกะไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับคือพ่อแม่แท้ๆของชินิจิจะไม่รู้ได้ยังไงล่ะแต่นั่นแหละครับมารู้ในภายหลังนะเนื่องจากดร.อากาสะเนี่ยเป็นคนบอกในมังงะเล่มที่6เมื่อพวกเขาพบว่าบ้านของคุโดชินิจินั้นไม่มีใครอยู่อาศัยเลยและด้วยความเป็นพ่อแม่ลูกกันครับมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะที่จะเดาว่าเด็กคนนี้เนี่ยคือลูกชายของเขา ตัวละครต่อมาครับมีชื่อว่าฮัตโตริเฮจินักสืบจากฝั่งตะวันตกคนดังจากโอซาก้าครับตอนแรกที่พบกับโคนันเนี่ยยังไม่ได้รู้ความจริงครับเพราะถูกความอิจฉาริษยาบดบังนะครับในตอนที่เขามาท้าแข่งขันสืบสวนสอบสวนกับคุโดชินิจิเพราะว่าต่างฝ่ายต่างได้ชื่อว่าเป็นนักสืบที่ยิ่งใหญ่จากฝั่งตะวันตกและตะวันออกก็เลยต้องมาดวลกันซะหน่อยแต่ตอนนั้นมาเจอโคนันครับก็เลยเริ่มสัมผัสได้ถึงความคล้ายคลึงเขาก็ไม่ได้มีหลักฐานแน่ชัดนะครับจนกระทั่งถึงตอนที่โคนันจะไขคดีครับและคิดว่าถ้าเกิดทำให้ลุงโมริโคโกโร่หลับไปเนี่ยเดี๋ยวเฮจิจะสังเกตเห็นซะก่อนก็เลยทำให้เฮจิหลับแทนซะเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับระหว่างที่ไขคดีอยู่เฮจิก็แอบล่วงรู้ถึงตัวตนของโคนันว่าคือคุโดชินิจิหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับทั้งสองคนก็เข้าขากันนะฮะกลายเป็นนักสืบคู่หูที่พอได้ไขคดีร่วมกันแล้วเนี่ยสนุกทุกตอนแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันในเวลาต่อมาด้วยซึ่งถ้าดีไม่ดีโคนันมีปัญหาขึ้นมาเฮจิก็จะขู่ว่าจะเปิดเผยความลับให้กับรันได้รู้ ตัวละครต่อมาครับมีชื่อว่ามิยาโนะอาเคมิพี่สาวแท้ๆของไฮบาระไอนะครับหรือว่าชื่อเดิมคือชิโฮะเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยออกมาสักเท่าไหร่นะฮะมีเพียงแค่ไม่กี่ตอนเท่านั้นที่ได้เห็นเธอแต่ทว่าเป็นหนึ่งในคนที่ล่วงรู้ถึงความจริงเรื่องราวเบื้องหลังของเอโดงาวะโคนันว่าคือคุโดชินิจิเป็นไปได้ยังไงล่ะและเรื่องนี้ครับโคนันเป็นคนบอกเองกับปากเลยด้วยในคดีปล้นเงินพันล้านขององค์กรชุดดำแผนขององค์กรในการปิดปากอาเคมิคือการแซงทำให้เกิดข้อตกลงระหว่างเธอ เพื่อแลกกับการปล้นธนาคารมูลค่า 1,000 ล้านเยนให้ประสบผลสำเร็จ ยินบอกกับอาเคมิว่าเธอและชิโฮสามารถเป็นอิสระได้ ซึ่งองค์กรชุดดำมั่นใจว่าอาเคมิจะต้องผิดพลาดและล้มเหลวเป็นอย่างแน่แท้ กับภารกิจปล้นธนาคารครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นแค่ข้ออ้างเท่านั้น ดังนั้นพวกเขาจึงมีเหตุผลที่จะสังหารเธอซะ และในช่วงสุดท้ายครับอาเคมิก็ถูกยินทำร้ายจนเกือบจะเสียชีวิตอยู่แล้วโคนันมาถึงที่เกิดเหตุครับก็พยายามช่วยเหลือเธอ และเธอก็ได้เตือนเขาเกี่ยวกับองค์กรชุดดำโคนันก็เลยเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้เธอฟังว่าเขาคือเอโดงาวะโคนันหรืออีกชื่อหนึ่งคือคุโดชินิจิเป็นนักสืบม.ปลาย ก็เลยทำให้เป็นช่วงชีวิตสุดท้ายครับที่อาเคมิได้ล่วงรู้ความจริงว่าเด็กคนนี้คือคุโดชินิจิซึ่งตัวละครนี้นะครับในมังงะออกมาแค่ 25 ตอนเท่านั้น ส่วนในอนิเมะเนี่ยออกมาเพียง 23 ตอนครับ ส่วนใหญ่เป็นฉาก flashback หรือว่าเป็นการเล่าเรื่องย้อนหลังทั้งนั้นเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ถือว่าเธอเป็นหนึ่งในตัวละครที่ล่วงรู้ความจริงทั้งหมดเบื้องหลังเอโดงาวะโคนันแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาไม่กี่นาทีก่อนสิ้นใจก็เถอะพี่สาวรู้แล้วก็ต้องเป็นน้องสาวอย่างไอบาระไอหรือมิยาโนะชิโฮะแน่นอนว่าเธอเองเนี่ยก็เป็นคนที่รู้ตัวตนของโคนันแล้วก็อยู่ในกลุ่มนักสืบเยาวชนด้วยนะฮะแฝงตัวเข้ามาอยู่กับดร.อากาสะเพราะว่าเธอเป็นหนึ่งในผู้พัฒนายา APTX 4869 ยาที่ทำให้เกิดเรื่องจากผู้ใหญ่กลายเป็นเด็กเนี่ยแหละแล้วเธอก็ได้ใช้ยาตัวเดียวกันนี้เองครับหนีออกมาจากการจองจำขององค์กรชุดดำและเมื่อได้เจอกับโคนันเธอก็ได้รู้ตัวตนด้วยนิสัยช่างสังเกตของเธอและหลายๆอย่างครับหลายๆปัจจัยมันก็เชื่อมโยงกันนะครับโดยเธอเองเคยอยู่ในองค์กรมาก่อนก็ได้รู้ประสิทธิภาพของยานี้เป็นอย่างดีต่อไปเป็นตัวละครที่ไม่น่ารู้ครับเพราะถ้ารู้เนี่ยเดี๋ยวเรื่องร้ายจะมาถึงแน่ๆเพราะเธออยู่ในองค์กรชุดดำครับชื่อ codename คือเบลมอสแต่กลับกลายเป็นว่าต่อให้เบลมอสรู้นะฮะแต่เรื่องก็ยังไม่แพร่งพรายไปถึงหูขององค์กรสักทีเนื่องมาจากว่าในอดีตครับมันมีความประทับใจระหว่างคุโดชินิจิโมริรันและเบลมอสนะฮะที่นิวยอร์กไม่ได้มีบอกไว้อย่างแน่ชัดว่าเบลมอสรู้ได้ยังไงหรือตอนไหนนะครับแต่คาดเดากันว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เบลมอสเนี่ยปลอมตัวเป็นดร.อาราอิเดะโทมากิคุณหมอประจำโรงเรียนเทตันและเธออยู่ในคราบของนักแสดงอย่างคริสวินยาร์ดซึ่งนั่นก็ทำให้มีความคุ้นเคยกับคุณแม่ของชินิจิซึ่งก็เป็นนักแสดงเหมือนกันทีนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับที่จะได้เห็นชินิจิตั้งแต่ยังเป็นเด็กและการย้อนวัยแบบนี้มันก็ทำให้คลับคล้ายคลับคลาก็คงจะหนีไม่พ้นความฉลาดเฉลียวของเบลมอตไปได้ ตัวละครต่อมาเป็นเพื่อนของรันและโซโนโกะครับและยังเป็นลูกชายของอีธานเจ้าหน้าที่ CIA และเป็นน้องชายแท้ๆของมิซึนาชิเรนะเขาคนนี้มีชื่อว่าฮอนโดเอซึเกะครับและได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของโคนันเมื่อเขาเริ่มสืบสวนหาที่อยู่ของพี่สาวเมื่อเธอหายตัวไปเนี่ยเขาก็เริ่มตามรอยจากโมริโคโกโร่ที่พบเห็นเธอเป็นคนสุดท้ายอย่างไรก็ตามครับเมื่อเริ่มสืบสวนโคโกโร่เพิ่มเติมแล้วทำให้พบว่าเอโดงาวะโคนันเนี่ยมันมีความแปลกประหลาดอยู่ตรงที่ว่ามักจะชอบไปยืนใกล้ๆคุณลุงตอนไขคดีและพฤติกรรมการไขคดีของโมริโคโกโร่มันก็แตกต่างลิบลับตอนที่ตื่นปกติกับตอนที่นอนหลับเป็นเวอร์ชันโคโกโร่นิทรารวมถึงการที่ชินจิลาพักการเรียนออกไปในช่วงเวลาเดียวกันสิ่งเหล่านี้ทำให้เขาตระหนักรู้ได้ทันทีและเขาก็ได้ทำเนียนเป็นจะจีบรันครับเพื่อให้โคนันเนี่ยหลุดปากออกมาและถามไถ่ว่านี่คือคุโดชินิจิใช่ไหม เซรามาซึมิเธอดูเหมือนว่าจะรู้ตัวตนของโคนันก่อนที่จะพบกันซะอีกครับเมื่อมาซึมิจำชินิจิได้จากการที่พบกันเมื่อ10 ปีก่อนและตั้งแต่นั้นมาครับก็พยายามโน้มน้าวให้โคนันเนี่ยพูดถึงเหตุการณ์ตอนที่พบกันในตอนโคนันปะทะเฮจิศึกการสืบสวนระหว่างนักสืบตะวันออกและตะวันตกได้รับการยืนยันแล้วว่าเธอรู้ตัวตนของโคนันและมองไปที่เขาพร้อมกับเรียกว่าชินิจินอกจากนี้ครับในระหว่างศึกการสืบสวนที่โรงแรมผีสิงเธอเองก็จงใจทำให้สืบสวนผิดพลาดเพื่อทดสอบทักษะของโคนันและบังคับให้เขาไขคดีโดยใช้เสียงของคุโดชินิจิอีกครั้งหนึ่งในตอนยาวที่ชื่อว่าคัมภีร์ของโฮมเธอได้เห็นคลิปที่โคนันประกาศตนเป็นลูกศิษย์ของโฮมและจำได้ว่าคำประกาศแบบนี้เองเป็นเหมือนกับชินิจิเมื่อ10 ปีก่อนที่ชายหาดที่เคยพูดไว้เมื่อตอนที่พบกัน และเช่นเดียวกับคุณแม่ของเธออย่างเซระแมรี่ครับในตอนคดีฆาตกรรมนักสืบวิญญาณแมรี่บอกกับมาซึมิว่าโคนันไม่ใช่คนเดิมที่เธอและมาซึมิพบเมื่อ10 ปีก่อนอีกต่อไปนั่นหมายความว่าเธอรู้อยู่แล้วครับว่าโคนันคือชินิจิแม้ว่าโคนันจะไม่รู้เรื่องนี้ก็ตามเธอและมาซึมิได้ดูการแข่งขันเทนนิสทางทีวีครับที่โคนันประกาศตนเป็นลูกศิษย์ของโฮมซึ่งก็เหมือนกับลูกสาวอย่างมาซึมิที่ได้ล่วงรู้โดยจำคำประกาศเดียวกันของชินิจิได้เมื่อ10 ปีก่อนที่เจอกันที่ชายหาดและคนนี้ขาดไม่ได้นะครับโอกิยะซูบารุหรืออีกชื่อหนึ่งคืออากาอิชูอิจิครับมีเปิดเผยอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะและได้รับหลักฐานยืนยันตัวตนของโคนันเมื่อเขาจับได้ว่าโคนันแกล้งทำเป็นชินิจิทางการคุยโทรศัพท์ตอนที่โทรหารันซูบารุไปเห็นเข้าครับคำถามบางส่วนที่รันถามทำให้เขาสรุปได้ว่านี่คือชินิจิที่ตัวหดลงไปซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่เขาย้ายมาอยู่ในบ้านคูโดก่อนหน้านี้ก็ได้แค่สงสัยครับจนกระทั่งมาเห็นจ่าๆแบบนี้ก็ได้รู้ความจริง ฟุรุยะเรหรืออามุโรโทรุโดยเขาสังเกตได้จากตอนที่โคนันเป็นคนจัดฉากให้โคโกโร่หลับไหลและคอยไขคดีอยู่เบื้องหลังต่อมาได้มีการเปิดเผยเมื่อ7 ปีที่แล้วฟุรุยะเรและเพื่อนๆที่โรงเรียนตำรวจนครบาลได้พบกับชินิจิและรันมาก่อนหน้านั้นและพวกเขาทั้งหมดก็ได้ร่วมกันสืบสวนคดีหนึ่งเมื่อเรได้ยินโคนันพูดถึงรายละเอียดของคดีนั้นเขาก็เดาได้เลยว่ามีเพียงชินิจิและรันเท่านั้นที่รู้เรื่องจึงสรุปได้ว่าโคนันกับชินิจิเป็นคนคนเดียวกัน และตัวละครสุดท้ายครับไม่ได้มีระบุไว้อย่างแน่ชัดว่ารู้ตัวตนของโคนันได้ยังไงแต่จอมโจรคิดหรือไคโตะคิดหรือคุรุบะไคโตะจะชื่อไหนก็คือคนคนเดียวกันนะครับเขากลับเรียกโคนันและฮัตโตริเฮจิว่านักสืบมัธยมปลาย2คนซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขารู้ตัวตนที่แท้จริงของโคนันเรื่องนี้ได้รับการพิสูจน์อีกครั้งเพิ่มเติมในภาคไคโตะคิดครับซึ่งจอมโจรคิดปลอมตัวเป็นชินิจิตามคำสั่งของโคนันโคนันยังถามคิดอีกว่าทำไมหน้าตาถึงได้ดูคล้ายกับชินิจิมากซะขนาดนั้นซึ่งพิสูจน์ได้ว่าโคนันเองก็รู้ครับว่าคิดรู้ความจริงว่าเขาคือชินิจิไม่แน่ชัดว่ารู้เรื่องนี้ได้ยังไงนะครับและไม่ได้มีการกล่าวถึงหรือบอกใบ้จนถึงตอนนี้เลยสถานการณ์ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดมี2กรณีครับ1คือเขารู้เรื่องนี้หลังจากที่โคนันเปิดเผยข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับคุณแม่ทำให้คิดเชื่อมโยงกันได้ครับหรืออีกกรณีหนึ่งคือเขารู้เรื่องนี้หลังจากที่ชินิจิได้รับความสนใจจากสื่อหลังจากคดีทัศนศึกษามรณะซึ่งไม่แน่ชัดว่าผู้ช่วยของจอมโจรคิดรู้เกี่ยวกับตัวตนของโคนันได้หรือไม่แต่ก็มีแนวโน้มว่ามีเพียงแค่จอมโจรคิดเท่านั้นแหละที่รู้ นี่คือตัวละครที่รู้ตัวตนของโคนันนะครับว่าคือคุโดชินิจินักสืบมัธยมปลายจากในเนื้อเรื่องหลักหรือที่เป็น canon นะครับส่วนอื่นๆเนี่ยจะเป็นตัวละครเสริมครับไม่ว่าจะเป็นใน The Movie หรือเป็นตัวละครที่อยู่ใน future เสริมขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่นใน The Movie 6 ครับปริศนาบนถนนสายมรณะ เด็กที่ชื่อว่าซาวดะฮิโรกิที่เป็นเด็กชายอัจฉริยะผู้สร้างสมองกลโนอาอาร์คก็ได้ล่วงรู้ถึงตัวจริงของคุโดชินิจิในตอนจบ ในปริศนานักล่าทรชนทมิฬใน Movie 13 ครับไอริสสมาชิกขององค์กรชุดดำได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของโคนันแต่อย่างไรก็ตามครับแทนที่จะเปิดเผยให้องค์กรทราบเขาก็ได้ตายไปในภายหลัง หรือพินก้าครับใน The Movie 26 นะครับมฤตยูใต้น้ำทมิฬก็เป็นสมาชิกองค์กรชุดดำที่ร่วงรู้ตัวตนของโคนันด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนตัวละครอื่นๆที่เหลือนะครับก็ได้แต่สงสัยกันไปวันๆเช่นพวกกรมตำรวจโตเกียวคนสนิทอย่างโมริรันหรืออาจารย์โจดี้สตาร์ลิงครับส่วนลุงโมริโคโกโร่น่ะเหรอ ขอนอนก่อนนะก็จบลงไปสำหรับคลิปนี้นะครับ หากชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Watchemall กันได้ และอย่าลืมกดติดตามครับเพื่อรับชมในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนสวัสดีครับ